มีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ตัวตรงหลังไปปฏิบัติ อันนี้สิแปลกใจที่มีความตั้งใจแล้วก็นั่งนิ่ง แล้วไม่ขยับเลยอ่ะ เจ็บบ้างไหม ปวดบ้างไหม
ไม่ค่ะ
รู้สึกว่าได้รับพลังงานเหมือนที่แม่บอกปะ ได้ไหม
ค่ะ
ของตายได้ไหม ได้ไหม รู้สึกมันวิ่งอยู่ในตัวเราไหม
ใช่
โล่งไหม แล้วเอาพลังลบออกดีไหมของลูก
ดีค่ะ
ลูกก็มีความตั้งใจนะ แม่ก็สาธุตั้งใจ แต่มันอาจจะมีอาการเจ็บใช่ไหม ก็เลยต้องขยับหน่อย แต่ต้องอดทนนะ ฝึกได้ไหม วันนี้เข้าใจแล้วนะ ว่าบุญนี้จะสำเร็จ และจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น รวยขึ้น เจริญขึ้น ต้องมีอะไร ทาน มีศีล มีภาวนา ถ้าทำทานอย่างเดียวได้ปะ ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ผล เข้าใจแล้วนะ เข้าใจมากขึ้นปะ
ค่ะ
ใช่ไหม นะ วันนี้แม่ก็อนุโมทนากับทุกคนนะ อนุโมทนาด้วยนะลูก อนุโมทนาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามีวิบากกรรมในเรื่องเรียกว่างานเงินความรักหรือว่าสุขภาพไม่เหมือนกันนะ ใช่ปะ บางคนนะมีกรรมเรื่องความรักก็อาภัพแล้วเจออุปสรรคตลอด เราต้องแผ่บุญตรงนี้เยอะ พลังบุญตรงนี้จะช่วยเราได้ แล้วของกรรมตรงนั้นจะหมด และบางคนมีเรื่องสุขภาพ อย่างของลูกอะสุขภาพ ใช่ปะ แต่ความรักดี คู่ชีวิตดูแลดี เห็นไหม มันก็ต่างกันนะ แต่ละคนนะ แต่เป็นเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องแผ่เขาเยอะๆ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มาไม่เหมือนกันนะ บางคนทำให้เราไม่มีเงินใช้อย่างเงี้ย เจ้ากรรมนายเวรบางเจ้าอ่ะ ใช่ปะ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่มีเจ้าเดียวนะจ๊ะ ไม่ใช่ชาติเดียวนะลูก เข้าใจยัง
ค่ะ
พอเราทำแค่เนี้ย พอบอกให้ทำ7วันก็7วันจบ หรือว่า7วันนั้นคือให้เสริมกับองค์ในเรา ให้เสริมดวง ให้เสริมบารมีตัวเอง แต่พอเรามีเวลาหลังจากนั้นนะ เราทำแล้วเราก็แผ่ให้บารมี เรียกว่าแผ่บุญแผ่กุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เขาก็จะได้ถอยห่างเราอ่ะ เขาจะได้ไม่ขวางไง เรื่องความรักหรือว่าเรื่องการเงินอะไรเงี้ย ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วคนทุกคนนะ ถ้าเกิดเข้าใจในเรื่องบุญน่ะ แล้วก็บาปอ่ะ เราไม่รู้หรอกเราทำอะไร แต่ในวันเนี้ย เวลาเนี้ย เราตื่นรู้แล้ว เราต้องทำความดีให้มากที่สุด เหมือนกับที่แม่ลูกบอกอะว่า ฉันมีความสุข ฉันคิดดี ฉันไม่โกรธใคร ฉันให้อภัย ใจเราก็เป็นเรียกว่าเป็นบุญละ แต่พอใจเราเป็นบุญแล้ว ถ้าเรายิ่งปฏิบัติมากขึ้น พลังบุญตรงนี้มันก็มากขึ้นใช่ไหม แล้วก็จะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์มากขึ้นไง วันนี้พอเข้าใจแล้วนะ อนุโมทนาสาธุ สาธุ